โอ้โหกัดไม่โดนกัดไม่โดนครับกัดไม่โดน โดนแล้ว ไอ้ป๊อกจริงด้วย นะครับ โดนแล้ว โอ้ย โอ้ มุดหน้าดูเลยสายสองแน่นอนครับ สวยงามเลยครับตัวนี้ครับ ชะโดใหญ่บ้านแพ้วนะครับ เป็นไอ้ป๊อกนะครับไซส์ห้าประมาณสามขีดน่าจะได้ครับ อันนี้กัดเป็นปลายางของ Rapala นะครับ นะครับเหยื่อที่ใช้ก็จะเป็นนะครับปลายางของ Rapala นะครับ ครับสวัสดีครับคุณกำลังอยู่ใน channel ทำไปเรื่อยตกปลานะครับอยู่กับผมนะครับนาเบนนะครับเดี๋ยววันนี้พามา street fishing บ้านแพ้วนะครับก็ วันนี้อากาศแจ่มใสนะครับรอบที่แล้วผมมาเมื่อช่วงเช้าก็ เล่นกระสูบไปแต่วันนี้ผมจะมาหาตีชะโดนะครับก็บังเอิญ ไปเดินเล่นตรงร้านลุงโอมาครับก็ไปเจอเหยื่ออยู่ค่ายหนึ่งของ Rapala เห็นทำเป็นเหยื่อยางมาใหม่นะนี่เดี๋ยวผมให้ดู ก็ถือว่าน่าใช้ครับผมลองแกะซองดูแล้วก็ลองดึงดึงเนื้อยางดูก็ โอเคครับเนื้อยางดีมากเลยครับนี่เดี๋ยวผมเอาเหยื่อให้ดูครับแป๊บหนึ่ง เป็นเหยื่อตัวนี้เลยครับนี่ครับ Rapala นะครับ ตัว heavy hitter นะครับ ซองร้อยเก้าสิบห้าบาทนี่วันนี้เดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้นะครับมาลอง test ดูนะครับ กับหมายนะครับเป็นคลองนะครับบ้านแพ้วนะครับโอเคผลงานจะเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวไปรับชมพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับไป ชุดอุปกรณ์ที่ผมเตรียมมาวันนี้นะครับก็เป็นชุดเล่นของใหญ่นะครับ เวทก็ อ่า เจ็ดสิบเจ็ดหรือแปดสิบหกอะไรสักอย่างนี่แหละของเฟนวีกนะครับ Black Hawk นะครับก็คันนี้ก็ถือว่าเป็นคันโปรดผมเลยครับ ราคาแค่ สองพัน นะครับแต่โห ตีมันนะครับประกบกับนะครับ Zillion HD พันนะครับ นี่เลยครับ โอเคปะเดี๋ยวเราไปลุยพร้อมๆกันเลยครับปะ คลองที่ผมพาเข้าวันนี้ก็วันนี้สภาพน้ำขุ่นนะครับ โอ้เห็นสภาพแบบนี้แล้ว <laughs> น่าจะยากอยู่ครับเพราะว่าสภาพเป็นน้ำเสียนะครับแบบนี้ ขุ่นๆแบบนี้นะครับกัดยากครับแต่ถ้าเป็นน้ำเขียวใสกัดดีนะครับ นี่เป็นวิธีการอ่านหมายแบบเบื้องต้นของผมนะครับ ส่วนจะเป็นยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวลองไปตีพร้อมๆกันครับป่ะ เดี๋ยวผมจะค่อยๆไล่ไปทีละซุ้มนะครับ อุ้ยกัดเลยเลยเกินไปลูกพี่ ช่อนแน่ๆเลยทรงอย่างนี้ เออสกิปเข้าไปกัดเฉย กัดดังตึ๊บ น่าจะเป็นช่อนครับเนี่ยครับ โอ้โหกัดไม่โดนกัดไม่โดนครับกัดไม่โดน ใหญ่เลยครับใหญ่เลย โอ้ยใหญ่เลยกัดไม่โดน แม่งเอ้ย จะดูเว้ยตามเว้ย ตามแต่ไม่กัดเว้ย ไซโลกว่าครับ แม่ ไอตัวนี้หลายรอบแล้วแต่ไม่กัด อืม ไอ้ป๊อกตามมากัด โดนแล้ว ไอ้ป๊อกจริงด้วย นะครับ กะแล้ว <laughs> ไอ้ป๊อก <laughs> ตามมากัดหลายรอบเลย แหมไซส์เด็กแว้น นะครับ โอ้โห แล้วกัดเบ็ดหกโอด้วยนะ ไม่น่ารอด รอดยากครับกัดตัวเบ็ดเบอร์ใหญ่อย่างนี้ด้วย เป็นไอ้ป๊อกนะครับไซส์ห้าประมาณสามขีดน่าจะได้ครับ อันนี้กัดเป็นปลายางของ Rapala นะครับ ใช้ได้เลยครับเหยื่อตัวนี้ครับ นะครับเหยื่อที่ใช้ก็จะเป็นนะครับปลายางของ Rapala นะครับ heavy hitter นะครับรุ่นนี้เลย ใช้ดีนะครับเนื้อยางเหนียวนุ่มด้วย คุ้มอยู่ครับสองร้อยเก้าสิบห้า โอเคตัวนี้เดี๋ยวผมปลดปลาก่อนเดี๋ยวเราตีกันต่อครับไป เข้าข้างกับพงแก้มด้วย ก่อนนะ เดี๋ยวปลดก่อนครับ เรียบร้อยครับ ตัวนี้เดี๋ยว เดี๋ยวไปทำแดดเดียวดีกว่าครับมีคนออเดอร์ไว้ด้วย เดี๋ยวลุยกันต่อครับ โอ้ไอ้ป๊อกไอ้ป๊อก ไอ้ป๊อกอยู่ข้างในครับ ไซส์นี้จะเยอะนะครับ โดนแล้ว โอ้ย โอ้โห ไซส์โลครับ อันนี้ไซส์โลครับ โอ้ มุดหน้าดูเลย โอ้ย จะขึ้นยังไงล่ะทีนี้ โอ้โห โอ้โห โอ้ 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 เอ๊ะมันอยู่ตรงนั้นครับ ผมพยายามจะตีเข้าไปในรูนั้นนะ แต่มันไม่เข้าสักทีมันน่าจะนอนหลบอยู่แถวนั้นแหละครับ นี่วิ่งมากัดก็สวนให้ครับเต็มเต็มครับ โอ้ โหไซส์สองนู่นนะ ไม่ใช่โลครึ่งแล้วครับ โอ้ใหญ่จริง <laughs> ได้อีกแล้วป้า <laughs> เดี๋ยวดูไซส์ครับ ตัวนี้ตอนแรกผมกะว่าโลครึ่งนะโอ้โหไซส์สองนู่นนะครับตันปักเลยครับ กัดเป็นตัว Rapala ตัว hitter นะครับโอ้โหสุดจัดครับเหยื่อนี้ครับ skipping ก็ดีครับไหลลื่นดีด้วยและอย่างเนื้อยางมันนุ่มด้วยครับ ดูดเข้าไปจุ๊บหนึ่งก็คือโอ้โหเสร็จทุกตัวครับอย่างนี้เดี๋ยวเอา gripper หนีบปลากัน นี่ครับ ดูไซส์ครับโอ้โห นี่ ไซส์สองแน่นอนครับ โอ้โห นี่ครับ สวยงามเลยครับตัวนี้ครับ ชะโดใหญ่บ้านแพ้วนะครับ ไซส์ประมาณนี้ก็โอเคนะครับผมก็ว่า ตกสนุกแล้วครับสายสองได้ครับ โอ้โหตันเลยครับ สุดยอดครับตัวนี้ก็เป็นเบ็ดหกโอนะครับ กับเหยื่อ Rapala นี่ครับโอ้โหหมานจริงครับ เพิ่งซื้อมาลองนะครับ สุดๆไปเลยครับ โอเค ตัวนี้เดี๋ยว เดี๋ยวผมปลดปลาก่อนนี่ครับ เข้าเต็มเต็มกระโหลกตรงนี้เลยครับโอ้โหอย่างนี้คือไม่ต้องห่วงว่าจะหลุดนะครับหลุดยากมากครับนี่พาไปพันกิ่งไม้ใต้น้ำด้วยนะนี่ยังได้ตัว โอเค ตัวนี้เดี๋ยวผมปลดปลาก่อนแล้วเดี๋ยวตีกันต่อครับไป โอ้ย โอ้พาไปพันด้วย โอ้ โอ้เข้ากลางกระบาลอย่างนี้นี่คือไม่หลุดหลุดยากครับ เรียบร้อยครับ นี่เหยื่อตัวนี้ครับเดี๋ยวผมให้ดูอีกรอบ นี่เลยครับ เหยื่อ Rapala นะครับ ตัว Rapala heavy hitter นะครับ โคตรหมานเลยครับของหมานปลาชะโดเลยครับ โอเคเดี๋ยวลุยกันต่อครับป่ะ พวกนี้มันต้องตีย้ำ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 ครับ บางทีไม้เดียวสองไม้ไม่กัดตีเป็นสิบไม้นะครับกว่าจะกัดครับพวกนี้ ต้องใจเย็นๆหน่อยครับให้เวลากับมันหน่อย โดนอีกแล้ว โดนอีกตัวแล้วนี่ครับ โอ้ยเหยื่อนี่เด็ดจริง เด็ดจริง โอ้ยหลุด โอ้ย หลุดเฉย โอ้ยน่าเสียดายครับ โอ้ย นี่ครับ โอ้โหหลุดเฉยเลย เฮ้ยอย่างเซ็ง น่าจะติดหมิ่นครับตัวนี้ โหเหยื่อใช้ดีนะเนี่ย สุดยอดไปเลยครับ ครับคลิปนี้ก็ ถือว่าพอได้ปลานะครับ กับหมายข้างทางบ้านแพ้วนะครับ ก็วันนี้เอาเหยื่อของ Rapala นะครับ มาลองดูครับ ลองซื้อมาใช้ดูก็ถือว่าได้ผลดีนะครับเหยื่อรุ่นนี้ครับ skipping ง่ายน้ำหนักดีนะครับและอย่างเนื้อยางมันยืดได้นะครับ ก็คลิปนี้ก็เดี๋ยวต้องลากันแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็วันนี้ปิดแต้มไปที่สองแต้มนะครับแล้วก็มีไล่มีกัดอีกหลายตัวเลยนะครับแต่ว่ามันไม่ได้ครับ โอเคเดี๋ยวลากันแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผม อ่า กลับก่อนนะครับโอเคไป เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าครับผมสวัสดีครับ